ก็
อืม
นายก็โทรมาค่ะ แล้วก็นายก็มีโอกาสได้พูดกับหนู ก็สารภาพหลาย ๆ อย่างเหมือนที่ทุกคนได้ยินนั่นแหละค่ะ
เออ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราก็ได้คุยกันมากขึ้น ได้แบบเปิดใจคุยหลาย
เออ
ๆ อย่าง ได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณเขาเนาะที่แบบเขาก็ให้เกียรติเราขนาดนั้น
อืม แววตาเรามันแวววาวเนาะ
ไฟปะคะ
เอาไฟมันแรงอ่ะจริงๆก็คือสิ้นสุดทางเพื่อนเราใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> เออ ยังไงอะสถานะดีกว่าเฟิร์นตอนนี้ยังไง
เฟิร์นว่ามันมันก็เป็นอีก step หนึ่งที่ดีค่ะ มันมันเพิ่งเริ่มอะเนาะอืม
ตอนที่นายโทรมาบอกเราว่า เฮ้ย ฉันชอบแกนะอย่างเงี้ย ตอนนั้นคือ
ดอกเหมือนบทละคร
ความรู้สึกเราอย่างเงี้ย
หนังเลย
มันรู้สึกยังไงดากันดา
<laughs> ก็ตกใจค่ะ ตกใจแล้วก็
เรารู้มาก่อนไหม มีความรู้สึกก่อนไหม
มีมีความสัมผัสได้มาบ้างไหม
อะไรนะคะ
อืม
สัมผัสถึงความรู้สึกแบบมีกลิ่นมาบ้างไหมก่อนหน้านี้
มีกลิ่นกลิ่นอย่างเงี้ยไหม
ก่อนหน้านี้คือจริงๆเขาดีกับเราอยู่แล้ว เราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าหลังๆก็เขาก็พยายามแบบคุยกับเรามากขึ้นเข้าหาเรามากขึ้น
อืม
แต่ว่าเขาเองก็ไม่เคยพูดอะไรเลยอะค่ะ
อ่ะแล้ว
แต่รู้แล้วแม้ว่านายแบบแปลกๆทำดีกับเราผิดปกติ
เขาดีอยู่แล้วอ่ะ
คือเสมอต้นเสมอปลาย
ใช
เราเลยแบบไม่ได้รู้สึกว่า
่
อุ๊ย มันจะพิเศษกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างงี้
ก็รู้สึกว่าเขาเข้ามาเยอะขึ้นนะ พูดคุยกันเยอะขึ้น แต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยอะค่ะจนจนพูดเนี่ยจนโทรมา
ไอ้ที่ดีนี่คือไอ้ที่ดีคือรู้สึกไหมว่าเขากำลังจะจีบเรา
เราก็จริงๆเราแค่รู้สึกดีที่ได้รู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็แบบมันก็ไม่พูดไม่พูดไม่ได้อ่ะอืมพูดไม่รู้เรื่องใช่ทำฟันค่ะ
พูดไม่รู้เรื่อง
มึงบอกอย่าถามไง
อย่าพูดอายเขา
เออจริงๆเขา
เออ
เฟิร์นเฟิร์นแล้วเฟิร์นรู้ไหมว่าก่อนหน้าเนี้ยแบบเขาไปปรึกษาคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะมาแบบว่าอยากจะสานสัมพันธ์กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพิ่งรู้ตอนเขาโทรมาเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
เขาก็มาสารภาพเลยว่าเขาไปปรึกษาพี่หนุ่มใช่
ก็คือตอนนั้นเลย
ใช
ไหม
ตอน่ตอนที่วางสายจากน้องนายไปเป็นความรู้สึกยังไงเฟิร์นยิ้มหรือว่าแบบงงหรือว่ายังไงตอนนั้น
จีบ
ก็
หรือกรี๊ด
ยังยังค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้วางกันเร็วก็พอเขาพูดอะไรมา
เออ
เราก็เลยมีโอกาสได้คุยหลาย ๆ อย่างเลย จนแบบ
อ่า
เออ มันก็มันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ มีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยกันค่ะ
อืม เรามองว่าตัวเปิดอย่างพี่หนุ่มอย่างเงี้ย ถ้าพี่หนุ่มไม่เป็นแบบพ่อสื่อพ่อชักประกาศให้อย่างเงี้ย มันจะมีวันนี้ไหม
นั่นน่ะสิคะจริงๆเฟิร์นรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มด้วยไม่งั้นก็คงไม่มีคนมาสารภาพอะไรอย่างเงี้ยกับหนู
แล้วความรู้สึกของเฟิร์นล่ะคะกับนายล่ะ
เออเขาสารภาพออก
ในเมื่อนายเขาแบบเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาความรู้สึกกับเรา
คนทั้งประเทศรู้เลยนะ
มันมากกว่าเพื่อนแล้วอย่างเงี้ยเขาไม่อยากเสียเราไปเพื่ออยู่กับเราอย่างเงี้ยอยากมีเราตลอด
เออเออจำได้แม่นเนอะ <laughs> ก็ก็เราก็รู้สึกรู้สึกดีค่ะ รู้สึกเป็นความรู้สึกที่พิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็รู้สึกพิเศษกับเขามานานแล้วหรือว่าเพิ่งไปแบบคลิกคลิกกันท้ายๆเหมือนกัน
ก็หลังจากที่ได้คุยกันเนี่ยแหละค่ะ
อ่าไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามตอนที่เขาโทรมาบอกว่าเขาจะจีบเราเราตอบอะไรเขาไป
อ่า
หัวเราะจริงๆอย่างที่เขาพูดค่ะ เหมือนมันตกใจอ่ะ แล้วก็ก็ไม่รู้ว่าทำไมทำอย่างนั้น ก็แบบหัวเราะไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมหัวเราะหัวเราะมันเขินแก้เขินหรือยังไง
ก็ใกล้เคียงค่ะ
อ่าแล้วอย่างน้องนายให้ฝากให้มาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะพร้อมให้เขาจีบไหมคะ
เออ เออแล้วคนถามว่า
หนูจะรับไหมคะถ้าเขาจะจีบแล้วหนูจะรับไหมคะ
ใบเฟิร์นจะ
ฮะ
อ่ะถ้านายจีบเฟิร์นจะรับไหมจ๊ะ
ถ้าน้องนายน้องนายฝากมาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะรับไหมคะ
เปิดทางไหมคะเปิดทางไหม
อ่า อันนี้ขอไปบอกเขาเองดีกว่าค่ะอยากให้เขาได้ยินจากปาก
อ่า แต่ทางบ้านอยากรู้ไง
หรือได้ได้ ได้เออ
ทางบ้านอยากรู้ว่าเราเอางี้
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นแค่พยักหน้าพอ
เฟิร์นเปิดเฟิร์นเปิดใจให้นายไหม
อือหือ
เอออ่ะแต่เอาเลยนะก็ให้ติดตามนะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคู่เราเนาะ
จ้าก็ให้ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ แล้วก็ยิ่งอยากฝากขอบคุณค่ะกับทุกคนที่คอยตามคอยเชียร์คอยสนับสนุนมาก่อน แล้วก็สำหรับทุกคนที่เป็นห่วงด้วยก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกอย่างก็ happy ดีค่ะมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ